รวมใจสู้ทุกเซต วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้โปแลนด์ 0-3 เซต ประเดิมศึกเนชั่นลีก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 วีน 2025 สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 โดยทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ 13 ของโลกประเดิมสนามเกมแรกของทัวร์นาเมนต์พบกับโปแลนด์ทีมแกร่งจากยุโรปอันดับ 6 ของโลก ผลวอลเลย์บอลหญิงเวียน 2025 ทีมชาติไทย พบทีมชาติโปแลนด์ เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง วริศราศรีทาเลิศ หัตยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ เซตแรก สาวไทย เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนักตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง 3-8 ก่อนรวมใจกันค่อยๆไล่ตีเสมอ 12-12 จากนั้นทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกเสมอกัน 17-17 จนถึงช่วงท้ายเป็นฝั่งโปแลนด์ที่ทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ 25-22 ขึ้นนำ 1-0 เซต เซต 2 สาวไทยยังแก้บอลเร็วไม่ได้ตามหลัง 3-7 จากนั้นรวมสมาธิค่อยๆตั้งเกมได้ตามที่ 16-17 จากนั้นรูปเกมสุดสูสีทีมไทยไล่ตามกดดันต่อเนื่องแต่สุดท้ายไม่ทันแพ้ไป 24-26 ทำให้ตามหลัง 0-2 เซต เซต 3 สาวไทยเริ่มต้นได้ดีออกนำ 4-2 จากนั้นเกมสุดสูสีกลับมาเสมอกัน 12-12 อย่างไรก็ตามโปแลนด์มาเร่งเครื่องทำแต้มฉีกนำห่าง 20-15 ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ 25-22 คว้าชัยไป 3-0 เซต เซต 2 สาวไทยยังแก้บอลเร็วไม่ได้ตามหลัง 3-7 จากนั้นรวมสมาธิค่อยๆตั้งเกมได้ตามที่ 16-17 จากนั้นรูปเกมสุดสูสีทีมไทยไล่ตามกดดันต่อเนื่องแต่สุดท้ายไม่ทันแพ้ไป 24-26 ทำให้ตามหลัง 0-2 เซตสำหรับเกมต่อไปนักตบลูกยางสาวไทยจะลงเล่นเกมที่ 2 ในสัปดาห์แรกพบกับเบลเยียมในวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV